สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่น และท่านผู้ชม Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่ายพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร วี อาร์ เอ ซึ่งวันนี้จะคุยเกี่ยวกับเรื่องเทศกาลกินเจ ว่าที่มาที่ไปอย่างไร แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรกับเทศกาลกินเจ หรือการกินเจนี้นะครับ อันนี้ก็เข้าเรื่องเลยทีเดียว ซึ่งเทศกาลกินเจครับ เขากำหนดเป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้าตามปฏิทินจีนของทุกๆปี เราก็จะเห็นธงสีเหลืองครับ มีตัวอักษรจีนประดับตามร้านอาหารต่างๆ บางครั้งก็เป็นภาษาไทยครับ ก็จะเขียนว่าอาหารเจ เป็นสัญลักษณ์ครับว่าเริ่มเทศกาลกินเจแล้ว สำหรับเทศกาลกินเจ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ เริ่มจริงๆ ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบสาม ส่วนจะกินก่อนนะครับ อาจจะเป็นคลุกคลิกก่อน เหมือนกับวันโกนวันพระก่อนก็ได้เป็นการถ่ายท้องหรือล้างท้องครับ ให้สิ่งสกปรกหรือเศษอาหารที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตครับที่อยู่ในร่างกายเราสังขารเราต้องล้างท้องออกก่อนสักหนึ่งวัน เขาอาจจะกินล่วงหน้าก่อน แต่ส่วนใหญ่นะครับเขานิยมกินล่วงหน้าแล้วเพื่อให้มีการปรับธาตุ ปรับธาตุให้มันสมดุลกับธรรมชาติ เราจะได้ปรับตัวได้นั่นเอง สำหรับวันนี้ครับเราก็จะมาคุยกับเทศกาลกินเจ ให้เข้าใจหน่อยว่าเป็นอย่างไร แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรครับกับการกินเจ ต้องรู้ก่อนว่าความหมายของเจคืออะไรคำว่าเจครับในทางพุทธศาสนาครับฝ่ายมหายานเขามีความหมายเลยทีเดียวคำว่าอุโบสถ อุโบสถแปลว่าถ้าเป็นของไทยนะครับ ก็เป็นที่พระสงฆ์ทำพิธีกรรมต่างๆ เพื่อให้ศีลบริสุทธิ์ศีลสะอาด เดิมครับมีความหมายว่าการรับประทานอาหารก่อนเที่ยงวันของจริงเขานะ ตามแบบอย่างชาวพุทธเราก็รักษาอุโบสถศีล รักษาศีลแปดจะไม่รับประทานอาหารครับหลังเที่ยงวันไปแล้ว แต่สำหรับครับพุทธนิกายมหายานนั้น การรักษาอุโบสถศีลเนี่ยเขาจะรวมถึงการไม่รับประทานเนื้อสัตว์ด้วยของเขาเลยนะไม่รับประทานด้วย เราก็เลยนิยมครับ ใช้กันมาต่อมาเป็นประเพณีครับไม่ทานเนื้อสัตว์รวมไปกับการกินเจเลยทีเดียว ปัจจุบันผู้ที่รับประทานอาหารสามมื้อเนี่ยไม่กินเนื้อสัตว์ก็ยังคงเรียกว่าการกินเจเหมือนกัน ดังนั้นความหมายครับของคนกินเจไม่เพียงแต่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะแต่ยังต้องดำรงศีลครับถือศีล ต้องรักษาศีลจะต้องทำจิตใจให้ผ่องแผ้วครับไม่โกรธไม่ว่าใครแล้วก็ใช้คำพูดดีๆไม่ใช้คำพูด อื่นที่ไม่เหมาะสมละครับอันนี้แหละครับก็เหมือนคือการ การกินเจก็คือ เรา รักษาสังขารเรา ไม่ให้ไปเบียดเบียนสัตว์อันนี้อันหนึ่งสองรักษาใจ ให้ใจบริสุทธิ์สะอาดเห็นไหมครับเขาเป็นการบังคับสองเรื่องเลยทีเดียว ว่าร่างกายต้องสะอาดปราศจาก เนื้อสัตว์ไม่เบียดเบียนเขาเรายกให้ช่วงหนึ่งเทศกาลกินเจเก้าวันสิบวัน ส่วน ใจ จะต้องตามใจให้บริสุทธิ์สะอาดครับรักษาศีลไม่โกหกไม่พูดจาหยาบคายเสียดสีอะไรแล้วก็ไม่พูดเท็จอะไรต่างๆนี่แหละครับอันหนึ่งเป็นกุศโลบายคนโบราณเลยสองอย่างเลยได้กัน ทั้ง กายวาจาและใจ การกินเจครับตาม พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เขาหมายถึงการถือศีลครับอย่างยวนยวนกับจีนเนี่ยเขาทีมเดียวกันมาก่อน เขาจะไม่กิน <coughs> ของสดของคาว บริโภคเฉพาะผักครับ ผักนี่ ก็เขาถือว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิตไม่สดไม่คาวผสม ซึ่งภาษาจีนนะครับเขาเรียกว่า เจียชาย หมายถึงการกินอาหารผัก อาหารที่มาจากพืชผักธรรมชาติไม่มีเนื้อสัตว์เข้ามาปะปนแล้วไม่ปรุงด้วยผักฉุนห้าชนิด ผักฉุนห้าชนิดเนี่ยครับได้แก่ กระเทียมหัวหอม หลักเกียวกุ้ยช่ายใบยาสูบ แล้วงดเว้นด้วยเกี่ยวกับเรื่อง น้ำนมสดนมข้นถือว่าเป็นของสดคาว ตอนนี้ทำไมอ่ะ ทำไมไอ้ห้าอย่างเนี่ยทำไมมันเป็นข้อห้ามอะไรนักหนาอ่าเราต้องมารู้ครับต้อง ตีบทให้แตก ผักห้าชนิดเนี่ยครับเขาถือว่าเป็นผักที่มีรสหนักมีกลิ่นฉุน จะทำให้โทษแก่ ทำลายครับธาตุพลังในร่างกายเราซึ่งเป็นผลต่ออวัยวะหลักๆทั้งห้า ที่สำคัญในร่างกายเราให้ทำงานไม่ปกติ สำหรับผู้ที่ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานครับทำไมเขาไม่ให้ควรกินเพราะอะไรผักต่างๆเนี่ยเขามีข้อห้ามสำคัญเลยเพราะผักพวกนี้ เขาจะออกฤทธิ์กระตุ้นจิตใจอารมณ์เล้าอารมณ์ครับปลุกเลยครับ จะปลุก อันเนี้ยมันก็จะอาจจะเกิดอารมณ์ขึ้นมาแล้วก็ทำอารมณ์นี่อารมณ์หงุดหงิดครับ โกรธง่ายแล้วก็มีผลต่อพลังธาตุในร่างกายครับ ซึ่ง จะทำให้ผลกระทบต่อจิตใจเราไม่บริสุทธิ์แม้ปัจจุบันนี้ เขาก็ทราบกันดีว่าผักบางอย่างเนี่ยครับมีผลดีต่อร่างกายอย่างขึ้นช่ายเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยควบคุมความดันก็นอกเจซะแล้วก็ค่อยกิน เพราะว่าตามหลักแพทย์ของจีนโบราณเขาทราบมาว่า ข้อดีของผักบางชนิดเนี่ยถือว่าเป็นยาครับ ทางพระเขาเรียกโอสถ แต่คนที่เขากินเจอย่างเงี้ยเขาจะถือเลยครับว่าถ้ากินเนี่ย ข้อห้ามเนี่ย ควรละเว้นเพื่อให้เราควบคุมอารมณ์ได้ อันนี้แหละครับเพื่อควบคุมอารมณ์มันจะได้สงบนะครับจิตใจจะได้เยือกเย็นสงบไม่มีอารมณ์เร่าร้อนไม่โกรธง่ายอะไรต่างเพราะไอ้ของฉุนๆเนี่ย มันอาจจะเป็นยาโป๊ก็ได้นะครับฉะนั้นเขาก็ไม่ให้กินซะ เป็นข้อห้ามซะดีที่สุด ส่วนครับช่วงเวลาที่กินเจ ประเพณีของเขาครับของชาวจีนนะครับเขาเรียกกันว่า เก้าอ้วงเจหรือกิ้วอ้วงเจแปลว่าเจเดือนเก้า ซึ่งเริ่มต้นครับขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้า เดือนเก้าเนี่ยตามปฏิทินจีนเนี่ยเขารวมเก้าวันเก้าคืนนะครับไม่ใช่ว่าแปดวันเก้าคืนนะต้องเก้าวันเก้าคืนตรงกับเดือนสิบเอ็ดหรือเดือนตุลาคมของไทยครับตามปฏิทินสากล สำหรับปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับเริ่มห้าตุลาถึงสิบสามตุลา ไปตรงพอดีเลยครับกับแห่ องค์อุมาเทวีของวัดแขกสีลม คำว่าเก้าอ้วงหรือกิ้วอ้วง แปลว่าพระราชาทั้งเก้าหรือนพราชานพราชาในที่นี้เนี่ย เขาหมายถึงครับผู้เป็นใหญ่ ทั้งเก้าซึ่งเป็นที่มาของประเพณีกินเจตอนนี้เราก็ต้องรู้แล้วครับว่าความหมายว่าเออกินเจมันต้องมีธงเจ ทำไมต้องมีธงเจ อันนี้ก็ต้องค่อยๆเข้าใจทีละเรื่อง ในช่วงเทศกาลกินเจครับจะสังเกตจะมีธงประจำเทศกาลกินเจธงสีเหลืองเป็นธงสามเหลี่ยมนะ พื้นธงเป็นสีเหลืองครับแล้วสีเนี่ย เขาอนุญาตให้ สำหรับคนสองกลุ่มเท่านั้นเองคือกลุ่มกษัตริย์กลุ่มราชวงศ์ความนิยมของจีนนะครับและกลุ่มอาจารย์ที่ปราบพวกพูดผีปีศาจ จะเห็นเหมือนฮูอะไรต่างๆเลยครับพวกอย่างเงี้ย ดังนั้นนะครับจะเห็นได้จากยันสีเหลืองเนี่ยครับตามภาพยนตร์จีน ครับสีเหลืองถือว่าเป็นสีของพุทธศาสนาเป็นสีของพระพุทธองค์นะครับพุทธศาสนาจะใช้สีเหลืองนะครับเป็น ผ้าจีวรห่ม หรือผู้ทรงศีลบนธงจะเขียนอักษรจีนครับอ่านว่าใจ ใจหรือเจมีความหมายว่าของที่ไม่มีข่าวไม่มีข่าวก็คือ เป็นการละนะครับละกิเลสตัณหาไปแล้ว เหตุที่ใช้สีแดงครับเพราะว่าคนจีนเนี่ยถือว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่เป็นมงคล ทำให้ บังเกิดความเจริญงอกงามในชีวิต ธงเจนี้นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ครับของอาหารเจแล้วยังเป็นการเตือนให้รู้ว่าพุทธศาสนิกชนที่ปฏิบัติตนเนี่ยถือศีลกินเจเนี่ยจะต้องตระหนักครับถึงการว่า จะต้องไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ และก็การตั้งอยู่ในศีลธรรมตลอดช่วงเวลาเก้าวันเก้าคืน อันนี้แหละครับบอกแล้วต้องรักษากายรักษาใจ การกินอาหารกินเจคือ ปรุงแต่งให้สังขารดำรงอยู่ได้แต่ใจครับใช้ศีล ใช้ข้อปฏิบัติด้วยใจควบคุมสภาวะจิตใจให้อยู่ในกฎในระเบียบครับของศีลในการควบคุม ฉะนั้นเราก็จะได้ทั้งสองอย่างคือ อาหาร ควบคุมสังขาร ศีลควบคุมจิตใจ ช่วงเวลาเก้าวันเก้าคืนเนี่ยครับจะต้องถือปฏิบัติให้บริสุทธิ์เลยทีเดียว ต่อไปแล้วกินเจเพื่ออะไรแล้วมันได้อะไรขึ้นมา อันนี้แหละครับจุดประสงค์หลักครับของการกินเจ เขาแบ่งเป็นสามประเภทเลยทีเดียวครับ การกินเจเนี่ยกินเพื่อสุขภาพเพราะอะไร เพราะอาหารเจครับเป็นอาหารชีวจิต ซึ่งเกิดจากธรรมชาติโดยตรง เมื่อกินติดต่อกันแล้วครับจะทำให้ร่างกายเกิดการสมดุล ในร่างกายเลยทีเดียวสามารถขับ พิษ ต่างๆนะครับของเสียต่างๆในร่างกายออกได้เลยทีเดียวออกจากร่างกายแล้วก็ปรับระบบต่างๆของร่างกายให้มีเสถียรภาพ ให้มีเขามีพลังงานเขาโดยตรงเหมือนกับที่เขามีน้ำ ครับเขาเรียกน้ำอะไรเดี๋ยวนึกก่อน ครับน้ำ ที่ใช้ผักมาทำครับอันนั้นนะน้ำ อันนั้นตอนนี้นึกไม่ออกไม่ว่ากันนะครับต่อไปครับ การกินด้วยจิตเมตตาครับเนื่องจากทุกๆวันครับอาหารที่กินเข้าไปเนี่ยประกอบด้วยสมัยที่เรายังไม่กินเจนะเลือดเนื้อของสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ที่มีจิตใจดีงาม เขาจะละเว้นครับไม่กิน เนื้อของสัตว์เหล่านั้นครับจะงดเลยทีเดียวเป็นการ สร้างจิตตัวเองนะครับให้เกิดความเมตตา ความสงสารไม่เบียดเบียนเขา ต่อมาครับข้อที่สามครับกินเพื่อเว้นกรรมการฆ่าเอาเลือดเอาเนื้อผู้อื่นนะครับมาปรุงแต่งเอามาเป็นสังขารของเราเนี่ยครับเป็นการสร้างกรรม ทั้งๆที่เป็นโซ่ชีวิตนะนะอันนี้อีกส่วนหนึ่งก็ค่อยว่ากัน แม้จะไม่ได้ลงมือฆ่าเองครับถ้าเราไม่กิน ถ้าทุกคนไม่ต้องการครับตามอุปสงค์อุปทา มันก็ไม่มีประโยชน์ครับกินไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับไม่มีใครค่ะไม่มีใคร ไม่มีราคาไม่มีความต้องการ เท่านั้นเอง เพราะว่าการที่ซื้อเข้ามานะครับเท่ากับเป็นการจ้างคนอื่นเขาฆ่า ถ้าไม่มีคนกินก็ไม่มีคนฆ่าเอามาขายเหมือนกัน ผู้ที่เข้าใจครับในเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยเขาก็จะหยุดกินหันมารับประทานเจแทนร่างกายก็สมบูรณ์ครับแต่จะสมบูรณ์อย่างไรและจะสมดุลอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง โดยไม่เห็นแก่ความอร่อยในช่วงนี้เพราะว่า แต่ระยะหลังเนี่ยนะครับเขาปรุงเนี่ยสุดยอดจริงๆอาหารเจเนี่ยอร่อย เพียงแค่อาหารผ่านลิ้นเท่านั้นเพื่ออะไรครับ ให้เราไม่ติดไง เขามีอยู่กี่ข้อ ห้าข้ออายตนะทั้งหกตามหลักของพุทธ ตาหู จมูกลิ้นกายใจ ถ้าเราตัดตัวนี้ได้ ทุกอย่างมันก็จบนะครับมันก็ตายเขาใช้คำว่าตายตายก่อนตายคือตาย จากกิเลสจากตัณหาต่างๆนะครับอันนี้ ต่อมาครับตำนานกินเจเนี่ยเขามี เรื่องเยอะมากเลยทีเดียว การกินเจมามีของจีนมานะครับตั้งสี่ร้อยกว่าปีแล้วชาวจีนเนี่ยเขาบำเพ็ญกุศลต่างๆครับเขาระลึกถึงวีรกรรมของคนเก้าคนเขาเรียกหงี่หัวท้วง นะครับเก้าคนนี้ซึ่งได้ต่อสู้กับชาวแมนจูผู้ลุกลานครับอย่างกล้าหาญในยุคนั้นน่ะที่เหมือนกับขนมไหว้พระจันทร์นะครับพวกนั้นล่ะ ถึง คนจีนเก้าคนนั้นนะครับ จะแพ้และก็ต้องตาย เมื่อถึงวันขึ้นหนึ่งค่ำครับเดือนเก้าชาวจีนนะครับยังคงที่ช่วงนั้นครับยังคงอยู่ใต้การปกครองของชาวแมนจู ก็จึงพากันนุ่งขาวห่มขาวครับถือศีลกินเจเดี๋ยวเพื่อระลึกถึง เหล่านักสู้งี่ห่วงท้วงเหล่านั้นครับที่ต่อสู้แล้วได้พลีชีพ เชื่อว่าเป็นการปฏิบัติเช่นนี้ครับเป็นการชำระวิญญาณของเขา ผู้ที่ตายไปแล้วเนี่ยนะครับให้เกิดความเข้มแข็ง ในวัดของจิตใจของคนที่อยู่ด้วยครับ อของคนที่อยู่ด้วย ส่วน ยังมีอีกครับเกี่ยวกับบูชาพระพุทธเจ้าครับเชื่อว่าเป็นการกอบประกอบพิธีกรรม เพื่อสักการะบูชาพระพุทธเจ้าในอดีตนะครับเจ็ดพระองค์แล้วมีพระมหาโพธิสัตว์อีกสองพระองค์ รวมเบ็ดเสร็จนะครับทั้งหมดก็คือ พระอาทิตย์พระจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูพระเกศครับ อันเนี้ยที่ลงมา ในโลกเพื่อมาบำเพ็ญเพียรต่างๆนะครับแล้วก็ตามด้วยความเชื่อถือเขานะครับงดเว้นเนื้อสัตว์บำเพ็ญศีล แล้วก็แต่งกายชุดขาวเห็นไหมครับอันนี้ เราก็ได้รู้แล้วว่า หลายอย่างความจริงหลายตำนานนะครับทั้งฝ่าย ต่างๆเนี่ย ของจีนเนี่ยเขามีเยอะแยะเลยทีเดียว บางทีก็ไปเรื่องของกษัตริย์ต่างๆนะครับอะไรที่เสด็จไปไต้หวันทางเรือนะครับมีพระชนเก้าพรรษาเองก็มีทำพิธีบูชารำลึกเหล่านั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับช่วงนี้ขอพัก เบรกสักครู่ครับ เรา มาคุยกันต่อครับส่วนตำนานเนี่ย ของชาวจีนเขามีมากมายเลยทีเดียวครับหลายอย่างหลายชุดเลยทีเดียว เราก็จะเอาเฉพาะ ที่จำเป็นและก็เป็นประโยชน์สำหรับคนไทยเราได้รับรู้ นะครับแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้เพื่อความเป็นอยู่ของเราที่ดีขึ้นสุขภาพเราก็จะดีขึ้น ตอนนี้ว่าทำไม นิยมกินเจกัน แล้วมาได้ยังไง ครับจริงๆแล้วเนี่ยครับคนไทยคนจีน ที่เข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยเข้ามากันจนแยกไม่ออกแล้วครับว่าคนไทยคนจีนเป็นยังไง เพราะว่าตั้งแต่ยุคกุ๊บไปข่านกันมาเลยครับย้ายไปย้ายมาก็สืบเชื้อสายด้วยกันทั้งนั้นน่ะมาปนกันไปกับปนกันมา แล้วเมืองไทย ค่อนข้างจะเป็น อู่ข้าวอู่น้ำ ครับคนจีนรู้สึกเขาเรียกคือบี้จือเฮีย ครับเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ซึ่ง สมัยก่อนคนจีนเขาก็อยู่กันเยอะมาก ครับก็มาทางเรือมั่งเรือสำเภาแล้วก็ร่างสร้างตัวมาเมืองไทยอันนี้แหละครับ ประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเขาก็ยังสืบทอดกันมาเรื่อยๆก็มีกันมาทั่วประเทศ ส่วนใหญ่จะเป็นมาทางเรือมาทางเรือครับก็ก็อยู่ทางด้านหลักๆก็คือจังหวัดภูเก็ต มีทุกที่นะครับคนจีนที่อยู่แต่ภูเก็ตแล้วเขาก็เป็น เจ้าสัว แล้วก็เป็นผู้ที่เคร่งต่อ ธรรมเนียมปฏิบัติต่างๆก็มีการเริ่มมีการกินเจที่ภูเก็ตเข้ามาครับเป็นกิจลักษณะแล้วเขาค่อนเคร่ง เขาว่ามีคณะงิ้วครับจากเมืองจีน มาเปิดแสดงครับที่อำเภอกระทู้ อยู่กันเป็นนานเลยเป็นแรมปีเลยเผอิญช่วงนั้นครับเกิดโรคระบาดขึ้นมาคณะงิ้วครับจัดพิธีให้มีการกินเจขึ้นมาเพราะกินเจจะต้องเลือกนะครับไม่กินอาหารสัตว์แล้วจะต้องเลือกอาหารต่างๆทำสะอาดบริสุทธิ์ต่างๆและก็ได้สร้างศาลเจ้าขึ้นครับเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ คณะงิ้วก็จัดให้มีพิธีการกินเจ พอสร้าง ศาลเสริญนะครับโรคระบาดก็เกิดหายขึ้นมาครับชาวกระทู้ก็ศรัทธาว่าเออ เราเนี่ย ปฏิบัติแบบนี้ดีนะไม่เบียดเบียนเขานะเออคณะนี้เข้ามาดีก็เลย เริ่มเอาตามนะครับหลังจากที่ประกอบพิธีกันอยู่ประมาณสัก สองสาม ปีครับผู้คนเริ่มสายมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มแพร่กระจายขึ้นแล้วครับถือเป็นประเพณีเลยตามแบบมณฑลกังไสของประเทศจีนก็ได้ส่งตัวแทนครับของคนจีน ที่อยู่ภูเก็ต ไปเลยครับ ไปศึกษาข้อมูลขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะครับไปเอาเอาเรียกว่าพูดง่ายว่าเอาต้นฉบับมาเลย แล้วก็เป็นตัวแทนครับไปนำเอาควัน เอาควันธูปนะครับก็เรียกว่าเหี่ยวเอี้ยน นะครับจากกังไสเลยครับ แล้วก็ลงเรือสำเภามาถึงภูเก็ตครับโดยเดินทางกลับเนี่ยต้องคอยดูแลนะครับจุดธูปต่อกันมาตลอดเลยห้ามดับเด็ดขาด ไม่มีการดับครับจนกระทั่งถึงศาลเจ้า อันนี้แหละครับถึงเป็นต้นตำรับของการกินเจ ในประเทศไทย ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะครับเป็นใช้ภูเก็ตเนี่ยเป็นหลัก ต่อมา เมืองไทยเราก็ถือว่าความเชื่อถือนะครับเกี่ยวกับเรื่องการประเพณีกินเจเนี่ย จะต้องมีการละเว้นไม่เอาชีวิตสัตว์ตามของจีนเขาด้วยนะครับเพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่ครับ นับถืออะไรนับถือเจ้าแม่กวนอิมครับเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย ท่านไม่ เสวยเนื้อสัตว์ เพื่อเป็นการสักการะบูชาเพราะว่าเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งนะครับถึงจะเป็น พระมหาโพธิสัตว์กวนอิมเนี่ยครับ ซึ่ง โดยเฉพาะเนื้อวัว เนื้อวัวนี่ไม่ได้เลยนะครับไม่ไม่ไม่ได้เด็ดขาด ในกลุ่มที่คนนับถือเจ้าแม่กวนอิมเขาจะไม่แตะต้องนะครับเนื้อวัวแต่ถ้าเคร่งหน่อยนึงกินเจร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้แหละครับเป็นการสักการะภูเก็ตนะครับเป็นเมืองแห่งเขาเรียกว่าเทศกาลเจ ซึ่งเป็นประเพณีกินเจยิ่งใหญ่เลยทีเดียวครับเขาเรียกว่าเจเดือนเก้าตรงกับ เดือนของไทย ก็คือตรงกับเดือนสิบเอ็ด เทศกาลกินเจภูเก็ตครับจะมีหลังเทศกาลกินเจมาตรฐานทั่วไปครับเพราะว่าของภูเก็ตเขาถือเทศกาลกินผักเขาใช้คำว่าเทศกาลกินผัก จริงๆแล้วกินเจรูปแบบต่างๆเนี่ยเขาใช้เก้าวันเก้าคืนเลยทีเดียว ต้องมีเก้าวันเก้าคืนแถมวัน ล้างท้องอีกหนึ่งวันบางคนครับเขาจะต้องล้างท้องก่อนสามวัน โดยเฉพาะ ทีมที่จะไปช่วยงาน เจเจไทย เจจีนเจอะไรเนี่ยนะครับเหมือนกัน อย่างผู้ที่จะไปอัญเชิญในขบวนขององค์อุมาเทวีที่วัดแขกเขาก็กินล่วงหน้ากันก่อนเลยสามวันมั่งเจ็ดวันมั่งแล้วแต่เขา แต่ถ้ากินได้ดีครับแล้วกินตลอดชีวิตได้ก็ยิ่งดีมันจะเป็นสุขภาพเราเดี๋ยวเราจะเล่ากันตอนท้าย นะครับเขาวันแรกเนี่ยนะครับเขาจะดูฤกษ์งามยามดีแล้วครับ โดยเขาเสี่ยงทายครับจากป่วยไอ้ตัวป่วยเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้หรอกครับเพิ่งจะมารู้เนี่ย เหมือนกับเป็นไม้ครับใช้ไม้สักทำแล้วก็เหมือนกับ ถั่วลิสงผ่าครึ่งแล้วครับที่ทาสีแดงแล้วเราเขย่ากัน เดี๋ยว เหมือนกันไม่เหมือนกันคนละข้างอันนี้แหละครับเพิ่งจะรู้นะครับว่าป่วยเนี่ยไอ้เป็นเครื่องหมายเสี่ยงทายของของคนจีนเขา อันนี้ครับเพื่อเป็นการ จะเริ่มว่าวันไหนยังไงนะครับเป็นการล้างท้อง ภูเก็ตเขาก็มีวันแรกนะครับเริ่มวันแรกไปแล้วเป็นการจุดตะเกียงแขวนอะไรต่างๆพอวันที่สองครับมีจุดธูปขนาดใหญ่เลยทีเดียวธูปหอมครับเป็นการบูชา เจ้าต่างๆเป็นการกินผักวันที่สี่ครับคนส่วนใหญ่ครับจะไปไหว้ตามศาลเจ้าต่างๆเนืองแน่นไปด้วยผู้คนจนกระทั่งถึงวันที่เจ็ดอาจจะมีการพิธีบูชาดาวซึ่งเป็นสิริมงคลครับเกี่ยวกับการรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเป็นอีกวันหนึ่งเลยทีเดียวครับที่มีการไหว้เจ้าแล้ววันนี้สำคัญ สำคัญกว่าวันที่สี่เขาเรียกว่าไหว้เจ้าใหญ่ ซึ่ง คนที่เขามี ครับทุนรอนนิดนึงเขาก็จะ วันนี้จะมีการซื้อเต่าครับปลาไหลมั่งนกมั่งอะไรต่างมาไหว้ครับแล้วก็ปล่อยเป็นการปลดปล่อยชีวิตนะหลังจากที่ไม่กิน เนื้อสัตว์แล้วก็มีการปลดปล่อยชีวิตมีทั้งบุญ ครับทั้งบุญด้วยและได้ทานด้วยเห็นไหมครับทำบุญทำทานปล่อยชีวิตเขา ด้วยได้อีกเพราะวันที่แปดจะมีการลอยกระทงขึ้นมาอีก เหมือนกับลอยกระทงของคนไทยแหละครับเพื่อขอบคุณครับเจ้าแม่คงคาที่ให้น้ำดื่มน้ำใช้ใช้หลักการเดียวกันเลยจีนกับไทยเพราะไม่ใช่เลยครับเช็ค ดี เอ็น เอ นะครับตรวจตรวจกันให้ดีค่ะ น่าจะย้อนหลังกันไปสัก สองสามพันปี ก็น่าจะใกล้เคียงกันเลยทีเดียว แล้วเขาถือว่าสิ่งที่ไม่ดีครับจะได้ลอยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยลอยไปกับน้ำเหมือนของไทยเลยนะครับของนางนพมาศที่ลอยแหละครับอันเดียวกันเลยทีเดียวแล้วจะมีการแห่อย่างยิ่งใหญ่ อันนี้แหละครับจะมีอิทธิฤทธิ์มีการทรงม้าทรงเจ้าอะไร กันเยอะแยะหมดนะครับอันนี้เป็นประเพณีของเขา ซึ่ง เป็นการ โชว์ว่าเจ้ามาจริงนะครับอันนี้ต่อมาก็ วันที่เก้าครับจะมี ช่วงเช้าจะมีพิธีทำทานเขาเรียกว่าซิลโก เป็นการให้ทานแก่ผีไร้ญาติต่างๆตอนกลางคืนจะมีแห่มังกรสิงโตอะไรเนี่ยนะครับโอ้ สวยงามมากสีสันเลยทีเดียวอันนี้ครับ อันนี้เป็นของทางด้านภูเก็ตภูเก็ตก็จะมีพิธีศักดิ์สิทธิ์ครับพิธีก้อยหอย นะครับหรือพิธีลุยไฟสะเดาะเคราะห์เหมือนกันนะครับมีม้าทรงจะเดินผ่านกองไฟแสดงนะครับว่าเจ้ามาแล้วมีอิทธิฤทธิ์ต่างๆเนี่ย จนกระทั่งปีนบันไดมีดอะไรก็แล้วแต่ ซึ่ง เป็นการเรียก นะครับเรียกผู้ที่มีศรัทธาเพราะคนไทย คนไทยคนจีนก็เหมือนกัน ถ้าใช้กุศโลบายล่ะครับโดยใช้อิทธิฤทธิ์ ถ้าใช้บุญญฤทธิ์อย่างเดียวนะครับมันไม่เห็นเป็นรูปธรรมแต่ถ้าใช้อิทธิฤทธิ์ ยิงฟันไม่เข้า หรือไม่ก็ลุยไฟได้นี่ครับอันนี้คือเห็นออกมาเป็นรูปธรรมก็จะทำให้เรียกความดึงดูดสนใจ แล้วก็จะทำให้เกิดความศรัทธาและความเชื่อมั่นมากขึ้นอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ นะครับคนทางเอเชียอย่างนี้แหละครับ ซึ่ง ต้องทำนะครับอิทธิฤทธิ์โชว์ด้วย ส่วนวันที่สิบครับเป็นวันส่งเจ้ากลับ อาหารเจครับเป็นอาหารที่มีประโยชน์ทีเดียวเพราะส่งเจ้ากลับในอาหารเจแล้วไม่มีพิษต่อร่างกายเพราะว่าได้โปรตีนจากถั่วต่างๆและยังย่อยง่ายครับแบ่งเบาภาระครับของระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายต่างๆแล้วร่างกายเราดูเหมือนท้องเราเนี่ยนะครับใหม่ๆเนี่ยมันจะวิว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 เลยทีเดียวมันไม่อิ่มอ่ะ ส่วน น้ำหนัก น้ำหนักลดแต่ไม่ผอมนะเออแต่เนื้อจะแน่นขึ้นอันนี้ลองมาแล้วครับพวกที่บวชพระอาจจะรู้ สามารถครับเลือกส่วนผสมต่างๆในการปรุงอาหารได้โดยเฉพาะคนไทยนี่ สุดยอดครับการดัดแปลงเพราะว่าเขาใช้ข้าวกล้อง เอามาแทนข้าวขาวโปรตีนเกษตรแทนเนื้อสัตว์แล้วทำเป็นรูปต่างๆเนี่ย ดูไม่รู้เลยครับที่เรารับประทานอาหารเนี่ยกับ คนที่เขามีฝีมือปรุง เพราะว่ามีคนนะครับอาจารย์ที่ปฏิบัติธรรมด้วยกัน ท่านกินเจตลอดชีวิตเหมือนกัน ท่านไม่กินเนื้อสัตว์ แต่ท่านปรุงเนี่ยโปรตีนเกษตรทำแหมเอามาฉีกเป็นฝอยๆนะครับทำเป็นเนื้อหวานทำโอ้โหเป็นสารพัดเลย เรากินเข้าไปเอ๊ะมันอร่อยดีนะมันเหมือนเลยนะ มีพะโล้พะโล้ได้หมดเขามีฝีมือนะครับคนไทยสมัยนี้แล้วก็ปรุงนี่ปรุงด้วยจิต นะครับด้วยชิม ด้วยลิ้นดูไม่รู้เลยแล้วอร่อย แล้วน่ารับประทานด้วยอันนี้แหละครับเขาจะใช้โปรตีนเกษตรแล้วก็ผักสดเห็ดหอมถั่วต่างๆครับเต้าหู้ แป้งหมี่กึกอย่างเงี้ยครับหรือผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันทำอาหารชนิดต่างๆตามเมนูต่างๆเนี่ย ซึ่ง ตามความนิยมแล้วเลียนแบบเนื้อสัตว์แล้วรูปร่างเหมือนอะไรเลยโอ้โหเดี๋ยวนี้เก่งมาก คนไทยมาอันดับหนึ่งอาจจะสังเกตได้ครับเทศกาลกินเจตอนนี้ก็เลยเป็นที่นิยมกัน ตอนนี้เราก็ต้องมารู้กันต่อครับว่า ความแตกต่างระหว่างเจกับมังสวิรัติเนี่ยเป็นเช่นไร ไม่เหมือนกันนะครับแต่ลักษณะคล้ายคล้ายคลึงกัน หลายคนสงสัยครับว่ากินเจกับมังสวิรัติเนี่ยเป็นเช่นไร ตอนนี้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจว่าอาหารมังสวิรัติครับเป็นอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ เป็นส่วนประกอบเช่นเดียวกันแต่มังสวิรัติเนี่ย ทานผักทุกอย่างได้ คือผักที่ ที่ฉุนๆนะครับห้าประเภทเนี่ยผักชีกระเทียมหัวหอม หอมแดงหอมขาวหอมหัวใหญ่ต้นหอมเนี่ยครับไอ้หลักเกียวหรือกระเทียมโทนจีน ซึ่งไม่ค่อยพบในเมืองไทยหรอกกุ้ยช่ายใบยาสูบฉุนๆเนี่ย ได้เหมือนกัน รวมทั้ง ครับไอ้ของเสพทั้งหลายเนี่ยได้นะครับและจะต้องประพฤติตัวอยู่ในศีลในธรรมเท่านั้นเองครับเกือบเหมือนกัน แล้วก็งดอาหารสัตว์เหมือนกันแต่เพียงไอ้ไอ้ทานไอ้ผักพวกนี้ได้การกินเจครับเขาบอกว่าจะต้องตั้งอยู่การตั้งอยู่ในหลักธรรมนะครับสองประการ คือการดำรงชีวิตครับอยู่ด้วยอาหารแล้วไม่เบียดเบียนผู้อื่นครับอย่าเอาชีวิตเข้ามา หล่อเลี้ยงร่างกายเรา มันจะไม่บริสุทธิ์อันนี้นะครับที่เขาหลักธรรมของการกินเจก็สองครับ การดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหารที่ไม่เบียดเบียนตนเอง ซึ่ง จะทำให้เกิดโรคต่างๆนะครับทำไมเราจะสังเกตนะครับว่าทำไม ผู้ที่เป็นมะเร็งเขาบอกไม่ให้กินเนื้อเพราะว่าเนื้อเนี่ยครับมันแพร่กระจายใน มันมีสารอาหารนะครับของไอ้เจ้า ไอ้ตัวตัวร้ายครับตัวมะเร็งเนี่ยมันเป็นอาหารที่ดีของเขาเขาเลยต้องงดนี่ไง เขาเลยต้องงดเนื้อเนี่ยคนก็กินเจเข้ามาเขาเลยมาออกมาในรูปนี้ด้วย แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วสิ่งของมึนเมาต่างๆต้องงดต่างๆนะครับตัวนี้ประโยชน์ของการกินเจ เราต้องรู้ด้วยว่าเก้าวันนะครับเก้าวันหรือสิบวันสิบห้าวันสิบเก้าวันก็แล้วแต่ว่าจะถือกันยังไงแต่มาตรฐานเก้าวันประโยชน์การกินเจครับ นอกจากจะมีการถือศีลตามประเพณีและละเว้นการกินเนื้อสัตว์ครับร่างกายเราสามารถขับถ่ายของเสียเนี่ย ออกมาได้เลยทีเดียวนะครับไม่มีสารพิษตกค้างอยู่ภายในอย่างน้อยๆ สัก สิบวัน สิบห้าวันก็สุดแท้แต่เพราะสารอาหารจากผักครับผลไม้จะช่วยให้ระบบขับถ่ายเนี่ยย่อยเป็นปกติ สองเมื่อรับประทานเป็นประจำโลหิตครับจะถูกฟอกให้สะอาดขึ้น ขอทานโทษครับเซลล์ต่างๆเนี่ยในร่างกาย จะเสื่อมสลายช้าลง ทำให้มีอายุยืนผิวพรรณสดใสผ่องใสครับร่างกายก็จะดูกระชุ่มกระชวยครับมีสุขภาพดี ข้อสามครับอวัยวะหลักๆที่สำคัญคือหัวใจไตม้ามตับปอดอวัยวะประกอบต่างๆลำไส้ต่างๆเนี่ยนะครับกระเพาะปัสสาวะอาหารต่างเนี่ย ก็จะดีขึ้นไปด้วยร่างกายจะต่อต้าน สารพิษต่างๆสารเคมีต่างๆครับที่ถูกขับออกไปได้เลยทีเดียว และข้อที่ห้าครับก็ยังสามารถต้านทานสารพิษเนี่ยสูงกว่าคนธรรมดา เพราะว่าเขาใช้คำว่าธรรมชาติบำบัดครับอันนี้แหละ ขับถ่ายด้วยอาหารจริงๆนี่แหละครับการกินเจตอนนี้เราต้องมารู้นะครับว่าหลังช่วงที่กินเจมาแล้วเนี่ยครับอานิสงส์ของการกินเจจะได้อะไรลองมาพิจารณา ข้อที่หนึ่งครับอายุมั่นขวัญยืนปลอดโรคปลอดภัยไข้เจ็บ ตัดจากความตึงเครียดในใจเพราะว่าเราจะบังคับให้บังคับควบคุมจิตใจระงับอารมณ์การจองเวรพยาบาทเราจะต้องมาทบทวนนะครับ หลับสบายด้วยนิมิตต่างๆครับฝันก็ฝันดีไม่ไปฝันร้ายนะครับไม่ได้ตกอกตกใจ ข้อที่หกครับชีวิตก็จะเป็นสุขเพราะว่าตามความเชื่อถือก็เทพเจ้าทั้งเก้าเนี่ยมาคุ้มครองก็ ก็คือพระจันทร์อะไรเนี่ยนะครับของเนี่ยก็เหมือนของไทยเหมือนกัน ส่วน เมื่อละสังขารจากโลกนี้แล้วเขาบอกว่าไม่เบียดเบียนใครนะครับทำจิตใจให้ผ่องแผ้วเป็นสุขก็ได้ขึ้นสวรรค์อันนี้ก็เป็นกุศโลบายนะครับเพื่อให้จิตใจเรา ชำระล้างสิ่งต่างๆได้ ข้อแปดครับจิตใจเนี่ย จะมีความเมตตาเมตตากรุณาปราณีลดกิเลสลดตัณหาต่างๆได้ ข้อเก้าครับเทพมนุษย์และสัตว์ต่างๆก็จะชื่นชมครับให้พร ก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนเขาอ่ะ แล้วมีแต่ สุขภาพดีสบายใจยึดมั่นใน ครับในสิ่งที่ดีที่งามละเว้นไอ้สิ่งที่ไม่ดีทั้งร่างกายและจิตใจมีสติมั่นคงครับ ไม่หลงในอบายมุขต่างๆมุ่งแต่จะไปสิ่งที่ดี ส่วนข้อควรปฏิบัติครับบุคคลครับที่เข้าร่วมกินเจเนี่ยนะครับจะต้อง อยู่ในการพิธีนะครับร่วมรวมต่างๆแล้วก็เครื่องดื่มมึนเมาต่างๆก็ต้องงดไปนะครับแล้วเราจะสบายแล้วอยู่จะเป็นสุขนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลครับแจ้งให้ทราบ ขอบคุณครับ เจ็ดสิบสามครับ